สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รอบวันทันเหตุการณ์นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ พบกับดิฉันนราวดีอินตวงศ์นะคะ ก่อนอื่นเราจะไปกันที่เรื่องของภาคใต้นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้ออกเร่งติดตามผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดชั้น สาม โรงแรมเอเชีย อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสนะคะ ที่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน หก คน เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและชุดเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบบริเวณโรงแรมเอเชีย ถนนเจริญเขต ตำบลสุไหงโกลก หลังคนร้ายลอบวางระเบิดจากการตรวจสอบพบที่ฝาผนังและหลังคาของห้องพักเลขที่ สามศูนย์หก และ สามศูนย์เจ็ด ถูกอานุภาพของระเบิดได้รับความเสียหาย โดยมีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดที่ประกอบใส่ไว้ในกล่องเหล็กหนักประมาณ สิบ กิโลกรัม จุดชนวนด้วยโทรศัพท์มือถือตกกระจายเกลื่อนบริเวณ จึงได้เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บได้ถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกไปก่อนหน้าแล้วจำนวน หก ราย ซึ่งส่วนใหญ่ถูกสะเก็ดระเบิดและแรงอัดของระเบิดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดนะคะ พบสองผู้ต้องสงสัย ซึ่งตรงกับคำให้การของผู้ดูแลโรงแรม ว่ามีชายต้องสงสัยจำนวนสองคน เข้าพักที่ห้องหมายเลข สามศูนย์หก จากนั้นผ่านไปประมาณ สามสิบ นาที ชายสองคนได้เดินออกจากโรงแรมประมาณ สิบ นาทีก็เกิดเหตุระเบิดขึ้น โดยเจ้าหน้าที่สันนิษฐานเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นไว้สองประเด็น คือ หนึ่ง คนร้ายเปิดห้องพักเพื่อใช้เป็นสถานที่ส่งมอบระเบิดให้คนร้ายอีกชุดหนึ่งนำไปก่อเหตุ แต่ระเบิดเกิดลัดวงจร สอง คนร้ายนำระเบิดมาก่อเหตุเพื่อสร้างสถานการณ์ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เร่งรวบรวมหลักฐานติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ